บางครั้งแค่หายใจให้เป็นจังหวะ ใจก็สงบได้ โดยไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย วันนี้มาฝึก box breathing ด้วยกันนะคะ box breathing การหายใจที่เป็นจังหวะแบ่งเป็น 4 ส่วนเท่ากัน เหมือนเวลาที่เราวาดกล่องสี่เหลี่ยมด้วยลมหายใจ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นหายใจไว้ 4 วินาที หายใจออก 4 วินาที กลั้นหายใจไว้ 4 วินาที ทำซ้ำอย่างนุ่มนวลแบบนี้ 3-5 รอบ ลองทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้นับ 1 2 3 4 จากนั้นหายใจออกค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็กลั้นหายใจไว้นับ 4 นะคะ 1 2 3 4 จากนั้นเราก็หายใจเข้าเหมือนเดิมค่ะ นับ 4 1 2 3 4 กลั้นหายใจไว้นับ 4 1 2 3 4 หายใจออกนับ 4 เช่นกันค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็กลั้นหายใจไว้นับ 4 ค่ะ 1 2 3 4 ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกไหมคะว่าใจของเราช้าลงทีละนิดค่ะ ประโยชน์ของ Box Breathing ปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ฟื้นฟูสมาธิและความมั่นคงทางอารมณ์ ช่วยบรรเทาอาการหอบหืด ภูมิแพ้ หรือความเครียดเรื้อรัง ใช้ได้ทั้งในเวลาที่ใจสั่น วิตก หรือว่านอนไม่หลับ ข้อควรระวังในการฝึก ไม่ควรฝึกทันทีหลังอาหารนะคะ หากมีอาการเวียนหัวหน้ามืดหรืออึดอัด ให้ลดเวลาหรือหยุดพัก ผู้ที่มีโรคทางปอดหัวใจควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนฝึก ในวันที่ทุกอย่างควบคุมไม่ได้ เราลองกลับมาควบคุมแค่สิ่งเดียวที่เราสามารถควบคุมได้ นั่นก็คือลมหายใจของตัวเอง หายใจใหม่ให้ใจเบาขึ้นค่ะ นามัสเต.